สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหนึ่งอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งมีกล้องมือสองอยู่หนึ่งตัวนะคะ ที่จะมาแนะนำให้รู้จักนะคะ รับรองว่านะคะคุณภาพและระบบการใช้งานนะคะ ไม่แพ้กล้องมือหนึ่งแน่นอนค่ะ
Uh-oh.
เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับกล้องตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ Sokkia รุ่น เซต ห้าสามศูนย์ อาร์ เค ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นกล้องมือสองนะคะ แต่คุณภาพนะคะและระบบการใช้งานเขานะคะ ดีเยี่ยมแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคกล้องกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับ Sokkia รุ่น เซต ห้าสามศูนย์ อาร์ เค นะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีกำลังขยายอยู่ที่ สามสิบ เท่าค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางปากเลนส์กล้องนะคะ สี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ขนาดความกว้างของภาพนะคะ หนึ่ง องศา สามสิบ ลิปดา การมองภาพชัดใกล้สุดนะคะ หนึ่งจุดสาม เมตร รุ่นนี้นะคะยังมีฟังก์ชันการเล็งด้วยเลเซอร์ สามารถเลือกเปิดปิดได้นะคะ สำหรับการวัดระยะนะคะ สามารถวัดระยะโดยใช้ปริซึมหนึ่งดวงนะคะ จะอยู่ที่ สองพัน เมตรนะคะ วัดระยะแบบนอนปริซึมนะคะ จะอยู่ที่ ห้าร้อย เมตรค่ะ ค่าความถูกต้องมาตรฐานนะคะ บวกลบ สอง มิลลิเมตรค่ะ ระบบการวัดมุมนะคะ ความคลาดเคลื่อนในการวัดมุมนะคะ จะอยู่ที่บวกลบ สอง ฟิลิปดาค่ะ ความละเอียดของมุมราบนะคะ และมุมดิ่งนะคะ ห้า ฟิลิปดาค่ะ อ่านมุมได้ละเอียด หนึ่ง ฟิลิปดา มีระบบชดเชยเปิดปิดนะคะ หน้าจอแสดงผล แอล ซี ดี สอง หน้าจอนะคะ พร้อมฟังก์ชันปุ่มการใช้งานค่ะ ป้องกันน้ำนะคะ ตามมาตรฐาน ไอ พี หกสิบหก ค่ะ ระดับความไวฟองกลมนะคะ จะอยู่ที่ สิบ ฟิลิปดาต่อ สอง มิลลิเมตร ความไวของฟองยาว สามสิบ ฟิลิปดาต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะ พลังงานแบตเตอรี่นะคะ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ แปด ชั่วโมงต่อก้อนค่ะ และยังสามารถโอนถ่ายเข้าคอมพิวเตอร์ได้ สามารถบันทึกข้อมูลได้ หนึ่งหมื่น ข้อมูลค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ Sokkia รุ่น เซต ห้าสามศูนย์ อาร์ เค ตัวนี้น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องมือหนึ่งนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม พี นัมเบอร์วัน จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ และสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตปุ่มฟังก์ชันการใช้งานของกล้องรุ่นนี้กันค่ะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ